สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกล้วยบวชชีนะคะ วันนี้เรามีกล้วยนะคะสดๆจากสวนนะคะกำลังสุกพอดีนะคะยังไม่สุกมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกล้วยบวชชีกันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกล้วยกันก่อนนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็มีน้ำกะทินะคะมีน้ำตาลทราย ใบเตยน้ำตาลมะพร้าวเกลือแล้วก็กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเอากล้วยไปต้มก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่ให้กล้วยเละนะคะเวลา เราเอาไปทำกล้วยบวชชีนะคะเราจะมาต้มก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะก็ตั้งหม้อใส่น้ำไว้นะคะต่อไปนะคะก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ เราก็จะต้มสักประมาณ 15-20 นาทีนะคะ พอให้กล้วยสุกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ต้มกล้วย ได้ 15 นาทีแล้วนะคะตอนนี้เปลือกก็ดำแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะตักออกนะคะ ขึ้นมาแช่ในน้ำเย็นจัดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราต้มกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะมา ปอกเปลือกกล้วยออกนะคะ ค่ะหลังจากที่เราปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็ จะมาหั่นกล้วยกันนะคะ ผ่าซีกนะคะ ครึ่งนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่าอีกครึ่งนะคะ ใครชอบแบบเฉียงหรือว่าแบบตรงก็ผ่าได้ตามใจชอบนะคะ ค่ะผ่าแบบนี้จนกว่ากล้วยจะหมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ตั้งหม้อนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกสักหน่อยค่ะ เราใช้ไฟกลาง ค่อนข้างอ่อนนะคะ ในการทำของหวานนะคะ น้ำกะทิออกมาจะได้สวยนะคะ ค่ะพอน้ำกะทิของเรานะคะ ร้อนอีกรอบนะคะเราก็จะใส่กล้วยที่เรา ผ่าซีกไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่ออีกสักประมาณ5นาทีนะคะก็ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะกล้วยบวชชีของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะกล้วยเหนียวหนึบนะคะไม่เละเลยนะคะ ค่ะสำหรับเมนูกล้วยบวชชีของเราวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ